ตอนนี้เรากำลังสิเฮ็ดโคมล้านช้างนะครับ ของทางเหนือนี่สิเป็นโคมล้านนา อันนี้เป็นโคมล้านช้าง หลังจากที่เฮ็ดไปรอบหนึ่งตอนประมาณน่าจะ 3 เกือบ 4 ปีที่แล้วเฮ็ดไว้นะครับ บัดนี้ก็ลบมาเฮ็ดอีก เพราะว่ามีทางโยมเพิ่นสนใจว่าเห็นพระอาจารย์ไลฟ์สดลงไว้ตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว ตั้งแต่ช่วงโควิด เฮ็ดไว้ บัดนี้ก็เลยสนใจอยากได้ไปประดับในวัด ก็เลยสั่งทางกลุ่มธุงอีสานบ้านโนนสะแบงนี่เฮ็ดให้ มื้อนี้ก็ให้แม่นิ่มมาทดสอบประกอบเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ นี่เฮาก็หลังจากที่เฮ็ดเป็นโตเรียบร้อยนะครับ แต่ละสีก็คือเน้นสีประจำวันคือเก่านะครับ เน้นเป็นสีประจำวันคือเก่าเนาะ ก็สิไล่สีประจำวัน นี่เป็นสีนี้ ทั้ง 7 วันนะครับ ทั้ง 7 มื้อเลย สีประจำวันทั้ง 7 มื้อ ก็ไล่ขาว ไล่อ่อน ไล่เข้มเข้าไป นี่หลังจากได้แล้วก็มาประกอบ มาประกอบเข้ากัน รอบแรกก็คือเริ่มต้นเป็นวงแปดอัน เริ่มต้นจากเป็นวงแปดอันซะก่อนนะครับ นี่ก็สิพันไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ หลังจากที่เราประกอบในส่วนของวงกลางนี่แปดโตนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบแล้ว ไล่มาตั้งแต่เมื่อกี้นี่ก็ถือว่าใกล้จะครบแล้ว นี่ อันนี้กำลังสิประกอบโตที่แปดเข้ากัน มัดบนมัดล่าง มัดเบิดเลยนะครับ ทั้งบนทั้งล่าง นี่เพื่อความแน่น เราต้องไล่มัดบนมัดล่าง แล้วมันก็จะค่อยๆกางออกไป แต่ว่ามันสิเป็นรูปเป็นร่างตอนต่อไปนี่แหละ ตอนจะขึ้นหัวนี่ หัวนี่สิใช้สี่อันนะครับ ก็คือโตเว้นโต โตเว้นโตก็สิเป็นสี่ทิศนะ สี่ทิศ หัวนี่สิมีอยู่สี่ชิ้น สี่ทิศ แต่ว่าไอ้ตัวกลางนี่มีแปดทิศ ก็สิเป็นรูปลักษณะคือหัวของโคมขึ้นมา แล้วก็ด้านล่างอีกสี่ บนสี่ ล่างสี่ กลางแปดนะครับ ที่จะประกอบ อันนี้คือตัวกลาง ตัวกลางมีแปดชิ้นนะครับ มีแปดชิ้นด้วยกัน แล้วก็ตัวบนนี่สี่ ตัวล่างสี่ ก็สิเริ่มเป็นลูกบอลขึ้นมา เป็นโค้ง เป็นรูปร่างขึ้นมา แล้วก็จั่งต่อฐานลงไปอีกนะ เดี๋ยวก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่เราประกอบ 8 ตัว ตัวกลาง 8 ตัวเสร็จเรียบร้อย เราก็มาประกอบส่วนหัว ใส่เข็มเป็นตัวนำในการยึด เนี่ยครับ ข้างบนนี้เราสิยึดแบบโตเว้นโต โตเว้นโตก็คือทั้งเบิดสิเป็น 4 โต 4 โตเสร็จแล้วเราก็จั่งดึงมาหากันประกบจบกันอยู่ตรงกลาง ก็สิเป็นในส่วนหัวนะครับ หลังจากที่เราประกอบหัวทั้งเบิด 4 โตนะครับ นี่เราจะเว้นระยะโตเว้นโตจั่งซี้เสร็จแล้วก็มายึดเข้าหากันนะครับ ตอนนี้ทางแม่นิ่มก็กำลังประกอบในส่วนหัวให้เชื่อมกันติดกันนะครับ เราใส่เข็มเป็นตัวนำ ใส่ไหมพรมทั้งเบิดนะครับ ผู้ใดที่ว่าย้านมันขาดก็ลองเปลี่ยนเป็นด้ายสานวิ่งหรือเป็นอิหยังก็ได้ที่คิดว่ามันสิทนมากที่สุด แต่ว่าตัวนี้ก็ไล่เส้นคู่แล้วก็สอดแล้วก็พันหลายรอบนะครับ แบบแน่นเลยนะครับ อันนี้คือแบบเฮ็ดแบบแน่นเลย แล้วก็ใส่เข็มสอดยึดนะครับ นี่ก็สิประกอบไปทั้งเบิด 4 โตนำกัน เราก็พยายาม คือตอนนี้อาจจะเห็นบ่ทันเป็นรูปร่างปานใด ตอนฮอดโตที่ 3 ที่ 4 นี่ เราต้องพยายามดันแล้วก็จัดให้มันได้รูปแบบรูปทรง คือตรงกลางให้มันเป็นสี่เหลี่ยมให้ได้นะครับ ห้ามบิดเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่ง มันก็สิบ่เป็น ถ้าบิดเบี้ยวไปทางใดทางหนึ่งนี่สิบ่เป็นรูปนะ สิบ่เป็นแปดเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ ต้องเบิ่งข้างบนนี่ให้มันเป็นสี่เหลี่ยม แล้วทางล่างสิเป็นแปดเหลี่ยมโดยอัตโนมัตินะ ไล่ตามรูปแบบ คือมันสิไปเองโดยอัตโนมัตินะครับ รูปทรงนี่ตอนนี้กำลังลองไล่เบิ่งเนี่ย ตรงนี้ก็สิในช่องว่างของตัวนี้ก็สิเป็นสามเหลี่ยมนะครับ ที่เว้นไว้เนี่ย เวลาเราประกบกันแล้วมันสิเป็นสามเหลี่ยมจั่งซี้ ก็สิออกมาคล้ายๆโคมทางเหนือนะครับ โคมทางเหนือเป็นโคมล้านนาเนาะ อันนี้เราโคมอีสานก็เลยเปลี่ยนเป็นล้านช้างนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนประกอบแล้วอีกเทื่อหนึ่ง ที่เราประกอบหัวแล้วก็สิออกมาลักษณะจั่งซี้นะครับ นี่คือพยายามเฮ็ดให้มันได้สี่เหลี่ยมนะครับ ให้สี่เหลี่ยมไว้ แล้วเราก็สิเฮ็ดหูขึ้นไปอีก เพื่อสำหรับแขวน แล้วก็ตัวใดที่ไม้ขอบมันสั้นๆ นี่ เรามาประกอบเป็นกล่องสี่เหลี่ยม เพื่อที่จะเฮ็ดเป็นขาด้านล่าง เป็นฐานด้านล่างนะครับ เป็นท่อ เป็นกล่องลงมาสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเหลืออันแบบนี้อีกด้านล่างนะครับ 4 ชิ้น เดี๋ยวสิประกอบให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง การประกอบกล่องด้านล่างก็บ่ยากนะครับ เอามาประกบกันทั้งเบิด 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม กล่องสี่เหลี่ยมทั้งเบิด 3 กล่อง ด้านล่างจะต่อกันลงมานะครับ เสร็จแล้วเราจั่งสิปิดท้ายด้วยฝ้าย เป็นฝ้ายมงคลนะครับ แขวนเป็นระย้าลงไปอยู่ด้านล่างนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบในส่วนด้านล่างนะครับ หลังจากที่เราเฮ็ดส่วนบนแล้ว ก็มาประกอบส่วนล่างอีกสี่โตนะครับ แล้วจั่งสิยึดเข้าหากัน คล้ายๆ กับด้านบนนะครับ เฮ็ดคือกันนะครับ หรือว่าคันเฮ็ดแล้ว เราพิจารณาเห็นสมควรว่าอยากจะเอาทางใดขึ้นบนล่างก็ได้ แล้วจั่งมาประกอบตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ กล่องตัวนี้อีก ส่วนล่างเราก็ต่อโตลงมา แล้วก็ใส่ฝ้ายเป็นระย้า ก็เป็นอันเสร็จนะครับ เดี๋ยวสิถ่ายตอนประกอบครบทั้งเบิดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่ อันนี้คือประกอบเป็นโต เป็นลูกบอล เป็นเนี่ย แปดเหลี่ยมเรียบร้อย ใส่ลองหมุนโชว์เบิ่งหัวท้าย นี่ ยกขึ้นเบิ่งบัดให้มันเห็นบนล่าง เนี่ย บนล่างก็สิประมาณนี้ บาดนี้เราก็สิเอาตัวนี้มาต่อ นี่มาต่อด้านล่าง มันก็สิเป็นช่วงล่างช่วงบนลงมานะครับ เดี๋ยวประกอบให้เบิ่งตอนแล้ว อันนี้กำลังประกอบตัวที่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นส่วนล่างนะครับ เป็นช่วงล่าง กำลังทำการยึดประกอบ เราก็ต้องมาไล่เนี่ย ให้มันมีช่องขนานกันที่ขนาดระยะห่างเท่ากัน คันเป็นจั่งซี้ถือว่ายังบ่ทันได้นะครับ ฝั่งนี้จะแคบ ฝั่งนี้จะกว้าง เราก็ต้องมาแก้ใหม่ ต้องไล่ให้ลงตัว มันก็จะได้ งานเราก็จะได้ออกมาดี แล้วก็มีความสวยงามลงตัว และช่องไฟเราก็ส่ำกันนะครับ ทางทีมงานก็ใส่ใจนะครับ รายละเอียดอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดนะครับ เพื่อผู้ที่เพิ่นเอาไปประดับก็สิได้ประทับใจ เพิ่นก็ลบมาสั่งอีกนะครับ ตอนนี้กำลังประกอบฐานล่างตัวที่สอง ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่คือตัวสำเร็จก็จะออกมาแบบนี้นะครับ นี่คือตัวสำเร็จ เราก็สิได้มาเก็บรายละเอียดอีกเทื่อหนึ่งนะครับ